สวัสดีเพื่อนๆชาว เก้าสิบสาม ทุกท่านฮะ อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว อารมณ์เหมือน หนังอวกาศที่บันทึกตัวเองทุกวัน เพราะคาดว่าจะไม่ได้กลับไปโลกมนุษย์ วันนี้วันที่ สอง มกราคมนะครับ ปี ห้าแปด ก็อย่างที่บอกกันว่าจะเริ่มลดน้ำหนักตั้งแต่ เดือนนี้เป็นต้นไป เช้านี้ตื่นมาตอน หกโมงเช้า ตอนนี้ แปดโมงละ เวลาขึ้นอยู่ แปดโมง วันนี้ตื่นมาตอน หกโมงเช้านะครับ ออกไป อย่าใช้คำว่าวิ่ง วิ่งไม่ไหว ใช้คำว่าเดินนะครับ เดินไป โอ้ไกลอยู่ เดินไปประมาณ ห้า กิโลได้ เดินไปเดินกลับ สิ่งที่เหนื่อย ไม่ใช่การเดิน แต่สิ่งที่เหนื่อยคือเราต้องเดินผ่านร้านข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมู หมูปิ้ง และเซเว่นนะฮะ สำหรับใครที่เคยมาบ้านพี่ติ พี่ติเดินไป ตรงเซเว่นกลางซอย ชื่อมันเหมือนอาจจะเหมือนใกล้ มันกลางซอย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นั่นคือเซเว่นปากซอยแหละ แต่ว่ามันอยู่อีกซอยหนึ่ง ก็เลยเดินไปกลางซอยของอีกซอยหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผ่านจากพวกข้าวมันไก่ พวกอะไรมาได้ทั้งหมดตอนเช้ารอบมาได้ อาหารเช้าวันนี้ของเราเป็น โพซิทิม นะ เป็นโพซิทิมกับโปรตีนสองช้อน กินเพื่อให้สารอาหารครบ แล้วก็แต่ถ้าถามผมว่าสำหรับผมมันอิ่มไหม คน คนเราชอบกินข้าวนะ พี่ไม่รู้ว่าใครเหมือนพี่หรือเปล่า พี่เป็นคนชอบกินข้าว ชอบกินแป้ง เพราะนั้นมันก็จะไม่อยู่ท้อง เราก็จะมีตัวช่วยเป็น โปรตีนนะครับ โปรตีน โปรตีนที่ขโมยพี่มดมา พี่มดยังไม่ตื่นนะ ไม่รู้ว่า กินของพี่มดหรือของพี่ติ แต่ว่ากินกินไปก่อนแล้วกัน เราจำได้ว่าคือ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่โปรตีน มันคือไฟเบอร์ ไฟเบอร์คืออะไร ไฟเบอร์ก็คือ กินเคี้ยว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 กลืน แล้วพอกินน้ำตาม กินอีโพซิทีมนี่ตาม โพซิทีมรสชาติเหมือนนมโกโก้เลยนะ สำหรับคนที่กินยากนะครับ แล้วก็ โพซิทีมหนึ่งซองกับโปรตีนสองช้อน สารอาหารครบถ้วน แล้วความอิ่มก็เอาจากตัวไฟเบอร์ เรา เราลดน้ำหนักแบบ สมัยใหม่ มีตัวช่วย จะให้ผมพูดตามตรง จะให้ผมแบบ ไม่กินอะไรเลย อยู่ไม่ได้ เออ เราเอา เราเอาที่เราทำได้นะครับ รสชาติมันก็จะเหมือน เหมือนถั่วกับเมล็ดผลไม้อะ อืม ก็จะพยายามอัดคลิปอย่างนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับน้องๆที่ เฮ้ยพี่ มัน มันจะลดได้จริงเหรอ ก็เดี๋ยวเอาตัวเองเป็นตัวพิสูจน์แทนแล้วกันนะครับ กินไฟเบอร์ก่อน อืม ไฟเบอร์พี่มด ไฟเบอร์พี่มดจะเหนียวเหนียว แกชอบกินเหนียวเหนียว แต่พี่ติชอบกินกรอบๆ เหมือนถั่วกับผลไม้ กินไม่ยาก รสชาติไม่แย่นะ มันดี มันมันดี แล้วก็กิน โปรตีนตาม ส่วนมื้อกลางวันผมจะทานปกตินะครับ แต่ว่าแค่ลดข้าวนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่าสามารถเดินผ่านร้านข้าวพวกนั้นมาได้ แล้วกลับมากิน อี มันเหมือนนมอ่ะ มันเหมือนนมโกโก้เลยอ่ะ อืมเขาเรียกกันว่าโพซิทีมนะฮะ ก็เราจะอัดคลิปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งเดือน เรามาดูกันละกัน คุณดูผมวันนี้กับวันตอนสิ้นเดือนนะ ว่ามันแตกต่างแค่ไหน แต่ตอนนี้สิ่งที่ได้รับคือ ทานโปรตีนกับโพซิทีมมาพักหนึ่งนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่า นี่ขนาดไฟไม่พอหน้าแม่งใสชิบหายเลย แต่ตอนเย็นอัปเดตอีกทีนึงแล้วกัน จัดรายการดีกว่าไหนๆก็ตื่นเช้าแล้วนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ยพี่ผมอ้วนเหมือนพี่เห็นพี่เป็นไอดอลก็ ถ้ากูลดได้มึงก็เห็นกูเป็นไอดอลลดแล้วลดตามกูแล้วกันนะครับอ่ะคำป้ายเจอกัน